ก่อนเข้าเรื่องก็คือถ้าใครยังไม่ได้ดูเรื่องนี้แนะนำให้ไปดูก่อนนะคะ ยังไม่จบนะคะทุกคนจะเหลืออีกสองตอนสุดท้ายนะคะ ก็สามารถไปดูได้ช่องวันนะคะ จากการดูหนังบางกอกคณิกาสู่วิชากฎหมายไทยนะคะทุกคนก็คือความสงสัยจากการดูหนังเรื่องนี้นะคะ ก่อนเข้าเรื่องนิดนึงนะคะ เนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้นะคะ อาจจะไม่ได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอะไรถ้าใครดูแล้วมันอาจจะผิดส่วนไหนก็สามารถบอกเราได้นะคะ ใต้เมนได้เลย ข้อมูลที่เราได้มาทั้งหมดเราหามานะคะ เราก็จะมาแปะให้ทุกคนดูนะคะ ว่าก็หามาจากเว็บไซต์นะคะ ทุกคนก็ขอบคุณผู้เรียบเรียงคุณจิระด้วยนะคะ ก็ถ้าใครยังดูหนังไม่จบหรือว่ากลัวจะโดนสปอยก็แนะนำให้ไปดูให้จบก่อนแล้วค่อยมาคลิปนี้ก็ได้นะคะ โอเคค่ะ เป็นพศปีสองสี่สามห้านะคะ หนังเรื่องนี้ก็จะตีแผ่เรื่องราวของโสเภณีนะคะ เด่นหลักๆก็จะเป็นโสเภณีนะคะ แล้วในเรื่องก็จะชื่อว่าหอบุพชาตินะคะ เราก็จะ เอามาพูดนิดนึงละกันนะคะ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะ ผู้คุมผู้ดูแลหอนะคะ โสเภณีในเรื่องอะเขาอยากไถ่ตัวตัวเองเขาไม่อยากเป็นโสเภณีแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเขาก็ต้องมีค่าตัวแบบมาไถ่ตัวเองอะไรประมาณนี้ ซึ่งเขาอะได้เรียกไปทั้งหมดคนละสิบสองช่างทุกคน ซึ่งเราก็อยากรู้เว้ยว่าสิบสองช่างอะในตอนนั้นอะมันจะประมาณเท่าไหร่ในตอนนี้ อาจจะไม่ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนก็เอาเป็นว่าหามาได้ประมาณนี้ละกันเนาะ หนึ่งช่างที่เราหาได้นะคะ จะประมาณสมัยก่อนเลยนะ จะประมาณ สามร้อยยี่สิบ บาทนะคะ แต่ว่า หลังจากนั้นน่ะอีกประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปี แล้วก็เราไม่รู้ว่าจนถึงปัจจุบันเลยหรือเปล่านะคะ หรือว่ามันได้ถึงประมาณปีไหนละ อันนี้เราไม่แน่ใจนะคะ แต่ที่หาข้อมูลมาได้นะคะ หนึ่งช่างจะเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบหก บาท ก็เอาไปคูณ สิบสอง นะคะ ซึ่งเราคูณมาได้มันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามสิบสอง บาทนะคะ ก็คือต่อคนนะคะ เท่ากับว่าเขาเรียกต่อคนเนี่ย หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่าบาท แล้วพอรวมกันทั้งหมด สาม คนนะคะ มันจะเท่ากับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าสิบหก บาทนะคะ ทุกคน ซึ่งมันคือมันเป็นเงินที่เยอะมากเว้ยในปัจจุบันนี้เนาะ มีอีกหนึ่งช่วงนะคะ ทุกคนของเรื่องที่เขาอะต้องไถ่ตัวกันอีกรอบหนึ่งก็คือเจ้าของโรงโสเภณีเนาะ เขาก็ขออีกแบบว่า เขาจะจัดการแสดงโชว์อะไรประมาณนี้ แล้วก็ให้ได้เงินอะประมาณหนึ่งร้อยช่างในคืนนั้น ซึ่งพอเราไปคูณแล้วอะมันเท่ากับ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น สามพันหกร้อย บาทเลยอะทุกคน ซึ่งมันเยอะมากๆต่อหนึ่งคืนนะ คืนนั้นคือต้องหาได้ประมาณนี้ก็คือคล้ายๆเปิดหมวกอะไรประมาณนี้ทุกคน ใช่ แล้วก็พอเรามาคูณใช่ไหมตอนนั้นอะคือเขาอะจะให้ถ่ายตัวได้แค่สองคนด้วย คือเขาก็พูดแบบลอยๆออกมาอะไรประมาณนี้ว่าถ้าอยากออกอะไร เราไม่สปอยเยอะแล้วกันนะคะ เอาเป็นว่าทุกคนไปดูกันเองเนาะว่าจากที่เราจะจ่ายสามคนห้าแสนใช่ไหม คนละ เจ็ดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาทเลยทุกคน ซึ่งมันเยอะมากต่อแบบโสเภณีหนึ่งคนเนาะ แล้วก็เวลาเขารับงานหรืออะไรเงี้ย โสเภณีในยุคนั้นนะคะ ต้องจ่ายภาษีนะคะทุกคน มีช่วงหนึ่งในละครนะคะที่เขาพูดถึงการเก็บภาษีสำหรับโสเภณีนะคะทุกคน การเก็บภาษีของโสเภณีเนี่ยมีเกิดขึ้นตอนปีไหน แล้วก็ยกเลิกไปปีไหนนะคะทุกคน ก็คือมันเกิดขึ้นก่อนปีพศสองสี่แปดสองนะคะ ในละครนั้นนะคะจะมีการกล่าวถึงการเสียภาษี ภาษีถนนหนทางนั้นมาจากโสเภณีทั้งหมดเพื่อดูแลแล้วก็สร้างถนนนะคะ ซึ่งโสเภณีจะต้องจ่ายภาษีเดือนละหนึ่งบาทนะ เทียบมาได้ก็คือหนึ่งบาทสมัยก่อนก็คือแปดสิบบาท ก็คือเขาอะเก็บภาษีของโสเภณีเนี่ยนะคะมาแบบว่าบำรุงถนนหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ รัชกาลที่ห้ามีการใช้พรบสัญจรโรคนะคะพศหนึ่งสองเจ็ดกำหนดให้โสเภณีเนี่ยต้องได้รับใบอนุญาต จะได้รับใบอนุญาตอะก็ต้องจ่ายทั้งหมดสิบสองบาท ซึ่งมันจะเท่ากับประมาณเก้าร้อยหกสิบบาท การปราบปรามประเวณีได้เกิดขึ้นพศสองสี่แปดสองนะคะ เลยทำให้การยกเลิกภาษีโสเภณีสิ้นสุดลงนะคะ มีอีกหนึ่งช่วงนะ เขาก็จะพูดถึงว่าประเพณีหญิงแพทย์สยาดอกคนพิการขอทาน ช่างเกือกการประมง เพชฌฆาต คน สามสิบสาม ประเภท ทำไมถึงไม่มีสิทธิ์เป็นพยานในศาลนะคะ เราอยากรู้กฎหมายข้อนี้มากว่ามันมีด้วยหรออะไรอย่างเงี้ย เราจะอยู่ในกฎหมายตาสามดวงเล่มสอง พยาน สามสิบสาม ประเภทนะคะ ก็คือได้ห้ามบุคคล สามสิบสาม ประเภทเป็นพยานในศาล ไม่ว่าจะเห็นเหตุการณ์หรืออยู่ในเหตุการณ์ บุคคล สามสิบสาม ประเภท รวมถึงหญิงโสเภณี บันเดาะ บันเดาะก็คือ อ่า แอล จี บี ที คิว จริงๆแล้วกฎหมายอะเขาก็ไม่ได้ห้ามเด็ดขาดอะไรประมาณนั้นนะทุกคน แต่ว่าในยุคก่อนอะเหมือนกับว่าความน่าเชื่อถือน้อยอะไรแบบนี้ทุกคน ต่อให้เป็นพยานจริงๆก็ไม่มีใครเชื่อคนพวกนี้ การเป็นพยานในศาลในปัจจุบันนี้นะคะ บุคคล สามสิบสาม ประเภทไม่ได้จำกัดแล้วนะคะทุกคน ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมดเลยนะคะ ยกเว้นว่ามีบุคคลบางประเภทนะคะ ที่ไม่สามารถให้การเป็นพยานในศาลได้ก็คือผู้พิการ พิการทางสมอง หรือว่ามีอาการป่วยทางจิตนะคะ มีใบรับรองแพทย์อะไรแบบนี้นะคะ ที่แพทย์เห็นว่าไม่สามารถเป็นพยานในศาลได้อะไรประมาณนี้ค่ะ ออทิสติก ก็คือเขาจะบัญญัติไว้ว่าเป็นบุคคลไร้ความสามารถนะคะ ก็จะไม่สามารถเป็นพยานในศาลได้เนาะ แต่ส่วนปกติก็คือไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรเป็นพยานในศาลได้นะคะ มันก็ไม่ได้จำกัดแบบเมื่อก่อนแล้วนะคะ ที่เรารู้ๆกันนะคะ ก็คือมันเท่าเทียมกันหมดแล้ว อีกช่วงหนึ่งนะทุกคนในหนังผู้หญิงเรียกร้องให้มีอำนาจเหนือตัวเองนะคะ ก็คือความชายเป็นใหญ่นะ พูดถึงง่ายๆ ก็คือสิทธิความเท่าเทียมนั่นแหละค่ะ คือในสมัยก่อนอ่ะ มันจะมีความชายเป็นใหญ่อยู่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยอ่ะทุกคน แล้วมันจะมีกฎหมายด้วยนะคะ ผู้หญิงอ่ะจะถูกกดขี่ทุกคน เช่นผู้หญิงเป็นสมบัติของผู้ชาย ผู้ชายมีอำนาจเหนือผู้หญิงทุกประการ ผู้หญิงไม่มีสิทธิ์ในการตัดสินใจเรื่องส่วนตัวด้วย เช่นการแต่งงาน การทำงาน การหย่าร้าง ผู้หญิงต้องอยู่ในความดูแลของผู้ชายทั้งหมด ก็ผู้ชายมีอำนาจสั่งสอนลงโทษผู้หญิงได้ วัฒนธรรมชายเป็นใหญ่แบบค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ก็ตามยุคสมัยเนาะทุกคน แต่ก็จะมีบางส่วนนะคะที่ชายเป็นใหญ่เราจะเห็นได้ในกฎหมายหลักๆเลยนะคะ เรื่องการแบบว่ามีชู้อะไรประมาณนี้ ถ้าให้เล่าแบบชาวบ้านเลยนะทุกคน ก็คือผู้ชายอะ ถ้าสมมุติว่า เราจะจับแฟนเราสามีเราอย่างเงี้ยเนาะที่เขามีชู้อย่างเงี้ยเราก็ต้องมีหลักฐานอะไรให้มันครบใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็นกลับกันถ้าเป็นผู้หญิงผู้ชายจะจับผู้หญิงนี้แค่รับรู้ว่าแบบว่ามีชู้อย่างเงี้ยผู้หญิงก็ผิดแล้ว สมัยนี้แบบความเท่าเทียมมันก็เริ่มเยอะขึ้นมากๆแล้วเนาะ